สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้แอมมีรถมานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ เป็น Honda Civic FD เครื่องยนต์ 1,800 VTEC เกียร์ออโต้ปี 2007 ค่ะ คันนี้รถสภาพสวยมากๆเลยนะคะ เป็นรถมือแรกไมล์แท้นะคะ สภาพสวยไม่มีอุบัติเหตุเลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปชมรถรอบๆกันนะคะ คันนี้ค่ะ รถสภาพสวยมาก ๆ เลยนะคะ Honda Civic FD เครื่องยนต์ 1,800 VTEC เกียร์ออโต้ปี 2007 ค่ะ คันนี้เป็นรถมือแรกนะคะ สภาพป้ายแดง ไมล์แท้อยู่ที่แสนต้นๆนะคะ ขับดีมาก ๆ เลย แล้วก็ไม่มีอุบัติเหตุเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 229,000 บาทเท่านั้นค่ะ เบาะก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่นิ่มมาก ๆ เลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock ค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทค่ะ เลขไมล์แท้นะคะ เช็คศูนย์ได้เลยนะคะ มือแรกด้วยค่ะ สภาพดีสุดๆเลยนะคะคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ถ้าลูกค้าประวัติดีไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนเดือนละ 5,000 บาทเลยค่ะ เบาะนิ่มมากๆเลยนะคะ เจ้าของเก่าดูแลรักษารถมาดีมากๆเลยนะคะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ Airbag เป็น Airbag คู่นะคะ กุญแจรีโมทค่ะ หายากมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ รถเพิ่งมาวันนี้เลยนะคะ รถยังไม่ได้ล้างด้วยค่ะ ได้รถสภาพนี้ไปคุ้มมากๆเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วย ขับดีพร้อมใช้งานค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยๆนะคะ สภาพป้ายแดงมือแรกนะ แล้วก็ไมล์แท้นะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เป็นรถที่ขับดีนะคะ น่าใช้มากๆเลย เดี๋ยวแอมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ ลูกค้าท่านไหนกำลังมองหารถมือแรกไมล์แท้นะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ VTEC นะคะ นี่จะเป็นเลขตัวถังนะคะ เดิมๆเลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ ประวัติดีนะคะ เตรียมเอกสารมาเป็นสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ มาจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทค่ะ จัดได้เต็มผ่อนเดือนละ 5,000 บาทเองค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจยังไงนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่เรื่อยๆนะคะ แอมจะนำเสนอและมารีวิวรถให้ลูกค้าดูเรื่อยๆ ทุกวันเลยค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ